ขอทราบชื่อหน่อยค่ะ อาศัยอยู่ที่ไหน ปีนี้อายุเท่าไหร่ ฉันชื่อว่าซิววันทิง ต้องบอกอายุด้วยเหรอ ไม่ต้องบอกก็ได้ <laughs> บ้านอยู่ที่ไหน ให้พวกคุณลองทายอายุดู อาศัยอยู่ที่เมงเลมบู คุณใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นเวลานานแค่ไหนแล้ว ประมาณสามเดือนได้ แต่ช่วงปีใหม่ถึงตอนนี้ สัมผัสถึงความแตกต่างอย่างไรบ้าง ดีขึ้นเยอะเลย ต่อมไร้ท่อ ฮอร์โมนทั้งหลาย แล้วก็ปัญหาที่หน้าอกของฉัน มีอยู่ก้อนหนึ่ง ตอนนี้หายไปแล้ว เป็นเวลานานเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งเดือน ยังมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนอีก เป็นใบทอง ประจำเดือนขาดไปหกเดือน หลังจากนั้นก็ใช้ เครื่องนี้มาบำบัด ประจำเดือนก็มา ในเดือนกุมภาพันธ์ จากนั้นก็มาอย่างต่อเนื่อง ยินดีด้วย ได้ยินว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาด้านผิวหนังเป็นภูมิแพ้ บนหน้าก็มีอาการใช่ไหม อ๋อ ที่ปาก มีปัญหาอะไร ปากเปื่อยสุดๆ เป็นมาสองปีแล้ว ตอนนี้หายเป็นเปรตทิ้ง ตรงจุดนี้ของปากยังมีที่จมูกอีก ตรงจุดนี้ ตรงนี้แล้วก็มีที่ริมฝีปาก แตกเยอะมาก มีเลือดออก คุณใช้เครื่องบำบัดยังไง ใช้เครื่องมาอัง และดื่มน้ำแค่นั้นหรือ ดื่มน้ำปรับโมเลกุล ได้ข่าวว่าผอมลงใช่ไหม ผอมลงมากเลย ก่อนหน้านี้อ้วนมาก ลูกค้าทุกคนที่มาเจอฉันพูดว่าอ้วนอะบวมอะน่าจะเป็นเพราะวัยทอง ตอนนี้ใช้เครื่องบำบัดแล้ว ปรับสมดุลจนกลับเป็นสาวอีกครั้ง ได้ยินมาว่าสามีรักคุณมากเลยนี่ สภาพจิตใจดีขึ้นมาเลย ใช่ ดีเลย รู้สึกว่าไม่เลว ไม่เคยกดดันอะไรเลย สภาพจิตใจเยี่ยมมาก คุณยินดีที่จะแบ่งปันผลิตภัณฑ์นี้กับเพื่อนใช่ไหม ใช่ มีแชร์ออกไปจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงด้านใดในตัวคุณที่เด่นชัดอีก
นอก
รู้สึกดีขึ้น กระปี้กระเป๋า มีลมในกระเพาะเยอะ ตอนนี้ดีขึ้นมากเลย เห็นว่ามีปัญหาเรื่องคอพอก ปัญหาหนักมาก รักษาหายดีแล้ว เยี่ยมเลย สภาพจิตใจดี ทุกอย่างดีไปด้วย เห็นว่าระบบภายในชุ่มชื้นขึ้นด้วย ใช่แล้ว ยินดีด้วย โอเค ขอบคุณที่มาแชร์นะคะ ขอบคุณคุณตัน ที่มาแบ่งปันผลิตภัณฑ์ที่ดีแบบนี้ให้ฉัน ตอนแรกก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่ออยู่นาน จนตอนหลังต้องเชื่อ จึงทำให้เชื่อเขาและมั่นใจที่จะใช้อย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งใช้นานเท่าไหร่ สองชั่วโมง หรือไม่ก็หนึ่งชั่วโมง ถ้าไม่มีเวลาก็ครึ่งชั่วโมง แล้วดื่มน้ำล่ะ ดื่มขนาดไหน ตอนเช้า ห้าร้อยมิลลิลิตร จากนั้นแปรงฟันแล้วก็ดื่มอีก ห้าร้อยมิลลิลิตร รวมตอนเช้าดื่ม ห้าร้อยมิลลิลิตร สองรอบ ห้าร้อยมิลลิลิตร สองรอบ จากนั้นตลอดทั้งวัน ฉันว่าดื่มประมาณ สามลิตรได้ โอเค โอเค ทั้งบ้านได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้กันไหมอ๋อ ใช้สิ ไม่เลวเลย แล้วความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาล่ะ ก็ดีอะ happy สุดๆ ยินดีด้วย ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์ ใช่ ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์ ไม่ฉุนเฉียวง่ายเหมือนเมื่อก่อน happy โอเค ขอบคุณมากค่ะ โอเค bye bye